กับสวัสดีพี่น้องครับผม มาพบมาพอกันคือเก่านะครับ กับบ่าวดาพาเลาะทุ่งคือเก่าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้กับพามาเบิง น้ำท่วมทงครับพี่น้อง หมายกะ แถวแถวเก่าเนี่ยแหละครับผมน้ำท่วม โดนๆมาทีนึงครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดเหยื่อเขียดได้พี่น้องนี่ เบ็ดสามสิบหลัง หาเขียดบ่ได้ ฝนตกซุมื้อไหมครับยังมื้อแลงฝนตกซุมื้อผมไปไต่เขียดบ่ได้นี่ไต่มา เหยื่อมันบ่หลายผมก็แล้วเบ็ดมาแค่สามสิบมื้อนี่ นี่ ไอ้ใส่เบ็ดแนวอื่นต่อน้ำอยู่ ใส่เบ็ดฟงเบ็ดโฟมน้ำอยู่ เบิ่งว่าใส่ได้หลายปานใดเบ็ดโฟมก็ใส่เหยื่อบักหอยแครงครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งผลงานกัน เขียดอีโม่บ่หลาย <laughs> สิใส่นี่แหละครับน้ำท่วมนี่ ใส่เป็นน้ำปลาน้ำนั่นนี่แหละครับน้ำท่วมปลาท่วมหยังมันขึ้นมานี่ พอเทียมันมี บัก เกือกใหญ่บักคอใหญ่มานำเอา นี่แหละใส่น้ำทงหน้าแน่น้ำปลาน้ำนี่นะครับผมน้ำมันท่วมขึ้นมานี่ นี่แหละ เบ็ดสามสิบหลังเบิ่งมันจะมีความหมานบ่เมื่อเนี่ย จังใดก็คอยติดตามกันครับพี่น้อง แต่ผมขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับผมใส่คือยังบ่ได้ บ่ได้ใส่ให้เบิ่งดอกพี่น้องแต่ว่าพาเบิ่งเลาะยาม เบิ่งจากรอบอยู่ครับ จังค่อยกลับบ้านแล้วก็มื้อเช้าก็มาจัดอีกรอบหนึ่ง อ่ะครับผมขออนุญาตใส่เบ็ดครับ ไปครับพี่น้อง นี่เวลาย่างยามแล้วบัดเนี่ย โอ้ ยุงหลายหลาย นี่เวลาย่างยามพาย่างยามเบิ่งจากรอบมันกำลังสิค่ำ มุยหมูมานำพี่น้องถ้ามีหมูมานำก็อยู่ใต้ นี่อยู่ อยู่เบิ่งยามคืนอยู่แต่ว่าเงียนกับว่าหลายหรอกวะ นี่งานน้ำน้ำท่วม มันมีหมูมาน้ำนี่โอ้ยขาดกว่านะ เอา เบ็ดหลังนี่หายไปไหนพี่น้อง ไม่มันจมคักจมเนี่ยแท้ นี่นี่ คือจมคักจมเนี่ยแท้อยู่บ่ เห็นบ่พี่น้องเบ็ดอ่ะ ป้าถู มึงเด้อมึงเด้อ กระเทียมมันยังอยู่ รุ่นกันพี่น้อง ป้าจะจมคักจมเนี่ยแท้ โอ้ ดูดูดูบักไงเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะ หาวิธีเอากัน เอา โลกว่าพี่น้องลูกนี่ตัวนี้ โอ้ โลกว่าโลกว่าพี่น้องตัวนี้ ป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาต ขึ้นโคกก่อนพี่น้อง โอ้มือนี่โชคดีแล้วพี่น้อง โชคดีแล้วครับ อ๋อตัวใหญ่ครั้งใหญ่เนี่ย ตอนผมใส่ผมยางกลับมามันหล่อนเนี่ยพี่น้องหลังเนี่ย บ่คิดว่ามันสิเอา ใหญ่คักใหญ่แน่ปานนี้ป้า โลกลัวแท้ๆตัวนี้ โลกลัวแท้ๆ โอ้หมานอยู่ไว้พี่น้องหมานอยู่ครับพวก อ๋อ เจียบใส่แขน เจียบใส่แขนเลย โอ้คันบ่ยางรอดนี่บ่ บ่เหลือแล้วครับ ติดกับบ่จังปานใด ดีนะมันยังอยู่นี่ เออ โตปลาไหม งามคักงามเนี่ย น้องเออ นี่ เอาขออนุญาตเก็บครับผม สุดยอดสุดยอด ไปครับพี่น้อง ยามมึงจะเข้าหนึ่ง มันก็จะทรงสิมืดไว้เถอะ ใส่ไว้น้ำให้นะ นี่แหละครับ โอ้หลังนี้ตีหลอน เออ เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ้งนี่จะค้ำกันจะค่อยย่างมาเปลี่ยนเงียครับ พาพี่น้องเบิ้งก่อน นี่ยังบ่หลอน ยังอยู่ยังอยู่ โอ้คือหลอนดีแท้วะให้นะ ปลาคอน้อยหลายบ่พี่น้อง หลอน ย่างลงเบิ้งได้เนี่ย สองสามหลัง เป็นไงไป โอ้นี่หลังนี้ก็หลอนขอโทษหลอนดีใช่ปะโอ้ หาไว้สะดุด นี่ก็ร้อนโอ้ ปลาคอหน่อยแน่เลย หลังนึงอยู่ในใน ในเป็นไง ในสุดโอ้ยบ่จึงบ่จัง โอ้ยังอยู่พี่น้องเอาขออนุญาตเปลี่ยนเงียฟังนี่ก่อน แล้วก็ปุ่นไปใส่เบิ้งฟังปุ่นอีกหน่อยนึง มืดแล้วพี่น้องโอ้ มืดแล้วครับ มืด มืดตึบเลย ได้ตัวเดียวเนี่ยนะพี่น้องรอบแรง นี่แหละรอบแรงกันทีล่าไปตัวเกือกง่ายนะครับผมเป็นโลเลยตัวนี้ เดี๋ยวมือเสามาลุ้นนะครับผม จากไปด้วยไซโล อ่ะ มือเสามาลุ้นกันครับ ครับสวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆอากาศดีๆครับผม ฝนบ่ตกเมื่อเนี่ยโอ้ย ดีครับ มีแห้งใจครับฝนบ่ตก พามายาม เลาะยามเบ็ดพี่น้องยามมื้อเช้าสิเป็นจั่งใด เมื่อคืนนี่ก็ เมื่อวานนี่ก็ได้บักใหญ่เนาะบักเกือกใหญ่ ใส่เป็นโลเลย เบิ่งว่าเช้ามาแล้วสิเป็นจั่งใด ไปยามกันพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะอย่างใดก็ซุ่มๆเงียบๆ นี่ นี่เขียดก็ยังนั่งกอจออยู่ เดี๋ยวขากลับมันไอ้ กู้ออกมาพี่น้อง เดี๋ยวพายางเบิ่งสักหน่อยก่อน อาจจะเศร้าเลยมื้อนี้ คือบ่หล่อนบ่แล่น นี่ยังอยู่คือเก่าอยู่เบ็ดอ่ะ เป็นจั่งใด หลังเก่าที่ถือ ตัวใหญ่เมื่อคืนนี่ ก็บ่หล่อนเลยบัดนี้โอ้มีตัวเดียวสบายบัดนี้ เดี๋ยวตั้งจ้องปองอยู่ เป็นจั่งใดเนาะ เป็นเงียบๆเลยพี่น้องว่าหันผมย่างไปยามฟังหน่อยมา สี่ห้าหลัง เงียบตีลอนไปซื่อ ทุ่งนาเนี่ยปลาข้อน้อยขึ้นมาหลายบ่ มีแต่ตีลอน เนี่ย เบ็ดผมมันดวงไงโพด ปลาข้อน้อยมันบ่ ติดเด้พี่น้อง <laughs> คันบ่อนเขาจังๆอีหลี <coughs> เบ็ดมันดวงไงเนาะ แล้วนี่ก็ตีลอน ว้าย เป็นจังซี่ ฟังทั้งในป่านี่ฮอดบ่หลอนเลยนางกอจอยบนเขียด เป็นจังได เพิ่งนะตีหลอนไปซื่อๆ เงียบ เงียบคักเบ็ดบ่หมูบบ่มีดเลย ไก่จะได้ปนบ่พี่น้องยามมื้อเช้า <coughs> อันนี้ยัง เขียดน้อยนอนแองแรงอยู่ขาวๆ โอ้ย เอาหลังหนึ่งทางใน จะได้ปนได้เกลียวบ่ ว่ายังไงเนาะหลังไหน หลังไหนถืออยู่ไว้พี่น้องนี่นี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ นี่ นี่ นี่เห็นตัวปลาแล้วโอ้ โอ้ไปออกไปข้างนอก ถึกจังให้มาถึกจังก็บ่อยู่หรอก จังเติบ ยุงกัดพี่น้อง เอา เดี๋ยวจะค่อยไปปลดข้างนอกกัน <coughs> ไปเบิ่งในป่านี่พี่น้อง โอ้มันนี่ก็เป็น เงียบๆ โอ้โอ้น้ำก็เลิก เงียบพี่น้อง บ่จวดบ่จาดเลย อืม หลังนี่ ก่อนไปซื้อ ตีเบ็ดหล่อนไปซื้อๆพี่น้องบ่ตึมบ่ตำเลยนะ เอ้ย หลังคุณกันหล่อน มีแต่ตีหล่อน <laughs> ไปซื้อๆว่านี่ไหม โอ้ย นี่ห้อยหลุดไปนี่หลังนี่ นุ่งก็หลายหลายพี่น้อง หลังหนึ่งทั้งในนี่ เอ้ยว่าได้เรื่องจากหลังเลยว่าในนี่ ปกติบ่เคยพลาดจักเทื่อ มื้อนี้พลาดนะเก็บกลับ ไปเบิ่งอีกสองหลังหนึ่งข้างนอกคุณพี่น้องปลาเขาพูน จะเว้นขึ้นแล้วพี่น้อง เว้นขึ้นแดงจึงครึ่ง บรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศยามเช้าๆครับผม ตะเว้นขึ้นงามดิ ทงน้ำทา นี่แหละ เลาะทงแต่เช้าก็จะเห็นบรรยากาศจังซี่ล่ะพี่น้อง ตื่นสวยก็สิบ่ค่อยเห็นปานใด แต่ว่าบ่าวดาบ่ค่อยได้ตื่นสวยหรอกครับยามวันอาทิตย์จังซี่ตื่นเช้าตลอดเพราะ มายามเบ็ด <laughs> อ่ะ ไปรุ่นสองหลังพุ่นครับแล้วก็สิพารุ่นเบ็ดโฟมต่ออีก อ่ะสองหลังสุดท้ายสำหรับเบ็ดขั้นเงียเขียด ตีร่อนเลยคือเก่าพี่น้องหลังนี่ก็ได้ ตีร่อนตีร่อน หลังหนึ่งสุดท้ายหมู่ เดี๋ยวพยายามเบ็ดโฟมครับ ยามเบ็ดโฟมเงียบหอยแข้ง เป็นไดบุ มีหือมีอือบ่บุ เออเบิ่งเบ็ดคันให้เบ็ดก่อนครับ พยายามเบ็ดโฟมกัน ใส่ไว้ใส่แนบุ นี่หลังสุดท้ายโอ้ย ยำเขียดขาดไปซื่อๆพี่น้องอ่ะ เบ็ดคันเด่น เบ็ดคันได้ตัวหนึ่ง เศร้าได้ตัวหนึ่ง แรง แรงได้ตัวหนึ่งเศร้าได้ตัวหนึ่งรวมเป็นสองตัว แต่ว่าตอนแรงกันตัวใหญ่บักใหญ่เลยเป็นโลครับโลกว่าๆพุ่นละ อ่ะมาเบิ่งเบ็ดโฟมกันครับพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดคันก่อนแล้วพาไปเบิ่งเบ็ดโฟมครับผม เบิ่งหลังแรกกันพี่น้อง มีหือมีอือบ่ ยังส่งดึงอยู่เลย โอ้ดึงบ่มีหยังดึงหลอนไปซื้อพี่น้อง ยุงก็หลาย ยุงนี่บ่ต้องห่วงเลยโอ้หลายครับ ไป หลังนี้มีดึงนี่พี่น้อง หลังนี้เต็มเปี้ยเลย โอ้ เห็นตัวแล้วพี่น้อง บักไงเลยพี่น้อง เห็นตัวแล้วครับนี่ นี่เห็นปะ เห็นตัวแล้วนี่ ใส่ได้เลย กิน หอยแครง กินหอยแครง เดี๋ยวดึงมาได้เนาะบัด หอยแครงยังเต็มปากอยู่พี่น้อง ปวดกับปวดยาก โอ้ มีอุปกรณ์ซอย เอ้า ขออนุญาต ปลดก่อนพี่น้องปลดยากแข้ง นี่แหละ ปลาไหลเห็นตัวแล้ว ลงเลิกพี่น้อง โอ้ปลาคอ ปลาคอพี่น้อง คอยังมันตายอยู่เห็นบ่ กินว่ามันนึกว่าปลาไหล อืม ปลาคอ กินจมมิกเลยนึกว่าปลาไหลกิน โอ้ ตัวงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าเอาเบ็ดยากขนาดเลย เออ ฮะ ขออนุญาตเอามาโชว์ข้างบนดีกว่าพี่น้อง <laughs> มาแล้วพี่น้องนี่ได้แล้ว พันคักพันเนี่ยผมได้ตัดสายเลย จะค่อยผูกเอาไหม ยังค่อยผูกเอาไหม ตัวสวยพี่น้อง นี่สามแต้มละมื่อนี้ สามแต้ม มา ไปกันต่อ ดังนี้ก็ส่งเข่งๆคุณๆอยู่พี่น้องน้ำคุณๆนี่ ลุ้นกันเอา ทางใดดี เว้ย หลุดไปแล้วพี่น้อง หลุดไปแล้ว ไอ้พันมันปุย พันมันปุย อ่ะรุ่นดังต่อไปกัน นี่เหลืออีกหลายหลังอยู่ครับสี่ห้าหลังอยู่ละ บรรยากาศ ยามเช้าๆเนาะ เหลืออยู่ หลายหลังสี่ห้าหลัง สามสี่หลังวะ เบิ้งหลังนี้กันครับผมใส่ไว้บนน้ำไหลนี่เป็นไง คือจังป่าดินดินเนาะ บ่แม่นเอาละเดี๋ยวพี่น้อง บ่แม่นเอาอยู่บนป่าดินดิน ตัวน้อยตัวใหญ่แค่นั้นแหละเอาขออนุญาตตั้งกล้องไว้มุมนี้ ตุ๊บโป โอ้ โอ้ นี่ ช่อนพี่น้องไอ้ช่อน ตัวงามๆ ตัวกำลังเป็นตาหักครับผมนี่กิน ตัวกำลังเป็นตาหักเลย โอ้ ได้หลายเต็มอยู่นะมือนี่หมานอยู่ตัวนี้ เบ็ดโฟมก็ได้ ฮึบ โอ้ยแนวใส่ผมอยู่ <laughs> มาเดี๋ยวมานำ หนังนี้ว่ายังไง เข่งบ่เข่งบ่ เอาพิสูจน์กัน โอ้บ่ติดพี่น้อง หลุดไปแล้ว ปลาน้อยลากไปสิดอก สายหวยส่งมีรุ่นนี่พี่น้อง ดังนี้เป็นไง โอ้หลังนี้บ่ตึงหลังนี้งาน อีกบ่ เบิดแล้วก็ฮะ มีเหลืออีกหลังหนึ่งฮะ เออนี่หลังหนึ่งหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายอยู่นี่ เบิ่งหลังสุดท้ายสิมานบ่ โอ้ บ่มีหยังพี่น้อง เนี่ยยังบ่หล่อนอยู่ขาวเพิ่นเวินอยู่ ไป เดี๋ยวก็ไปสรุปผลงานกันพี่น้องครับ สรุปผลงานกันผู้ อ่ะพี่น้องสรุปผลงาน เมื่อนี้ครับผม นี่ ปลาไหลตัวหนึ่งปลาคอสี่ตัวตัวน้อยๆไม่ได้ตาย นับแต้มอยู่บ่ตัวน้อยๆนะฮะ มันถือกเรามันกินลึกกันเลย เฮ็ดจังใดก็ปล่อยไปได้ก็เอาไปเฮ็ด ทอดตันตัวเนาะพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับผมผลงานมื้อนี้ โอ้ อืม ครับพี่น้อง สามสิบหลังเบ็ดขั้นกันเลย แต่เมื่อวานเนี่ยได้ตัวใหญ่เมื่อวานได้ตัวเป็นโลเลย อันนี้เบ็ดโฟมเศร้ากว่านี่แหละ ทั้งขาดแน่ทั้งถิ่มเนี่ย เมื่อวานนี่ ได้ตัวใหญ่เมื่อนี้ก็ได้ตัวกำลังงามครับพี่น้องกำลังกิน ปลาคอกับตัวดีอยู่ เบ็ดโฟมได้ สี่ เมื่อนี้เบ็ดโฟมได้สี่ เบ็ดไอ้ คันได้ตัวหนึ่ง กับเมื่อคืนตัวหนึ่งเป็นสอง เนี่ยเขียดกันเลย เอาเดี๋ยวก็พอแล้วแรงแล้วง่ายเนาะพี่น้องเนาะ มือมันแน่บ่มันแน่ละ ก็อย่าลืม อย่าถิ่มอย่าปากัน <laughs> จังใดกะเบ้าดากับพาเลาะทงเลาะทาหาเลาะคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะ อำลาพระจากคือเก่าครับพี่น้อง อากาศครึมๆแต่เช้าเลยมื้อนี้บ่มีแดดเลย ครับผม สำหรับมื้อนี้กะได้กล่าวเข้ามาสวัสดีครับ